สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับธีรชัยนะครับจากช่องมิตซูเพื่อคุณนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกันที่นี่เลยครับผม นี่เลยตรงนี้นะครับจะเป็นลานจอดรถนะครับ ของวัดห้วยมงคลนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะเอารถนะครับไปส่งลูกค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม อำเภอร่อนพิบูลนะครับผม คันนี้นะครับจะเป็น มิราจเหมือนเดิมตัวนี้จะเป็นมิราจ จากคลิปที่แล้วนะครับจะเป็นตัวแอทาสีขาวแต่คันนี้จะเป็นตัวมิราจสีเทานะครับผมตัวนี้ราคา 59,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับผมจะเอาไปส่งนะครับ ลูกค้านะครับคุณพี่จรันนะครับผม เดี๋ยวผมพาดูดีกว่าว่าคันนี้ผมแต่งให้ลูกค้าคุณจรัน เยอะแค่ไหนแล้วก็แต่งสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าเลยนะครับผมตอนนี้นะครับจากคันหลังๆที่ผมได้แต่งเนี่ยลูกค้า รู้สึกเหมือนจะชอบในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เราจัดให้นะครับตัวนี้ลูกค้าก็ request มาว่าเอาเป็นสติกเกอร์หน้ารถเราก็จัดให้นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมไม่ใช่ตัวโลโก้ที่เป็นโครเมียมนะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับตัวใหญ่อย่างนี้เลยสวยงามเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับผม มาตรงนี้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าปกติคลิปหลังๆลูกค้าจะให้เรา wrap สติกเกอร์สีแดงให้เหมือนตัวท็อปแต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ต้องการเราก็ไม่ได้ใส่ให้นะครับแต่ว่าแล้วแต่ความชอบของลูกค้าว่าอยากได้สีประมาณไหนนะครับ แล้วถัดลงมาตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เราเพิ่มไปให้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวนี่เลยครับสติกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นการ wrap สติกเกอร์ในส่วนของตัว Dynamic Shield นะครับในทางของมิตซูเขาจะเรียกว่า Dynamic Shield ตัวนี้เรา wrap ให้สองข้างเลยนะครับผม wrap เป็นสีดำนะครับสวยงามเลยนะครับ ถ้าสีปกติเนี่ยจะเป็นสีประมาณนี้เลยเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับแต่ลูกค้าชอบ ตรงนี้เป็นสีดำเราก็จัดให้ฟรีเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างตัวนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เราแถมเพิ่มเติมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้กับลูกค้านะครับผม ไฟตัดหมอกตัวนี้แถมฟรีนะครับเพราะว่าปกติ ตัวเริ่มต้นจะไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ จะเป็นสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ตของไรเดอร์เหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับผมตัวนี้เป็นสเกิร์ตนะครับพร้อมไฟ daylight นะครับข้างหน้านะครับผมแล้วก็มีลวดลายลูกเล่นนะครับเป็นลายเส้นสีแดงข้างหน้าแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาดูด้านข้างนี่เลยครับเรามาดูด้านข้างกันเลยนะครับในส่วนของตัวด้านข้างเดี๋ยวผมพาดูด้านบนก่อน ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับ ผมแถมเพิ่มเติมเป็นในส่วนของ กันสาดให้ลูกค้านะครับตัวนี้4ด้านเลยนะครับผม เป็นตัวกันสาดแล้วก็ฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยเป็นตัวเซรามิกซูเปอร์นาโนรับประกัน10 ปีนะครับจากอันติเมตนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ แถมเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ารองมือจับตัวนี้ลูกค้าเป็นเลือกเป็นแบบโครเมียมหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้เป็นแบบ สีดำก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนิดนึง ในส่วนของตัวด้านในนะครับผม ตัวนี้นะครับนี่เลย ด้านในนะครับตัวนี้เราแถมเพิ่มเติมนะครับจากเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าสีนี้เป็นสียอดฮิตครับผม เป็นเบาะหนังเบาะดำด้ายแดงนะครับผม สวยงามแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีงานตรงนี้ด้วยนะครับที่เพิ่มเติมให้ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเกือบลืมไปเลยตัวนี้ครับผม ที่พลาดไม่ได้เลยคือเป็นตัวสครับเพจนะครับ การลอยเท้านะครับเวลาเราขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เราจัดเตรียมแถมให้กับลูกค้าทั้ง4ด้านเลยนะครับผม ครับ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ นิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของลายล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เราแถมให้ลูกค้านะครับ ล้อแม็กเรามีให้ลูกค้าเลือกกว่า20ลายแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับเป็นลาย Emotion R นะครับสวยงามเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ จะเป็นออกลายใบพัดนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้น็อตลูกค้าเลือกเป็นสีแดงครอบดิสเบรกจะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าลูกค้าก็เลือกเป็นสีแดงนะครับผมขนาดหน้ายางจะอยู่ที่ 19550 R15 นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึง ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเราแถมเพิ่มเติมเป็นครีบฉลามนะครับหรือว่าเสาอากาศแบบครีบฉลามตัวนี้รับสัญญาณได้จริงนะครับจากปกติเสาอากาศจะเป็นแบบ เสาธรรมดาเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเบ้ารองมือตัวนี้มันเป็นเซต5ชิ้นเลยประตู4ชิ้นแล้วก็ตรงนี้1ชิ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้ ผมแถมเพิ่มเติมให้เป็นในส่วนของกล้องหน้าอยู่แล้วนะครับกล้องบันทึกภาพหน้าหลังพร้อมกล้องถอยนะครับตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับเราแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเป็น2จุดสีเดียวกันกับตัวรถ มาไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวสเกิร์ตตัวนี้เลยครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าจะเลือกเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตท่อคู่นะครับเป็นท่อกลมนะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เราแถมเพิ่มเป็นตัวถาดท้ายรองกันน้ำให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับเผื่อเวลาลูกค้าไปช้อปปิ้งไปตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวมันเปียกเราก็แถมเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับผม ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัวมิราจสีเทาคันนี้นะครับผมที่เรา กำลังจะเอาไปส่งมอบลูกค้าซึ่งคันนี้นะครับเราจะไปส่งมอบลูกค้านะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอร่อนพิบูลนะครับ ส่งมอบกับคุณพี่จรัญนะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพการส่งมอบเดี๋ยวผมจะใส่ไปในท้ายคลิปให้กับลูกค้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมิตซูเพื่อคุณด้วยนะครับถ้าลูกค้าสงสัย อยากได้รายละเอียดว่าแต่งยังไงอะไรยังไงได้อะไรบ้างได้ส่วนลดยังไงหรืออยากสอบถามรายละเอียดรุ่นอื่นของ มิตซูบิชิที่ไม่ใช่แค่มิราจหรือแอทอาร์ก็แอดเข้ามาสอบถามได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าในใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คอยดูว่าคลิปหน้าผมจะรีวิวรถอะไรและแต่งแบบไหนให้ดูเดี๋ยวคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ